โอเคครับท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามากินขนมจีนกันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมไอตัวที่มีเสียงตอนที่ผมทำขนมทำกับข้าวนะครับก็คือไอตัวนี้นะครับท่านผู้ชมไอเตี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูผักกันนะครับผักที่กินขนมจีนที่เขานิยมกินก็จะมีถั่วงอกครับท่านผู้ชม ใบโหระพาครับ เป็นพวกตระกูลมะเขือนะครับ ถั่วฝักยาวครับท่านผู้ชม แล้วก็แตงกวาครับ โอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ อ๋ออย่าลืมนะท่านผู้ชม ผู้สนับสนุนนะครับของช่องเตยหอม Channel นะครับก็เป็น สบู่ละมุนนะครับสามารถ สั่งซื้อกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตะกร้าสินค้าไว้ใต้คลิปนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมลองสั่งไปใช้ลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับถ้าใช้ดีก็อย่าลืมบอกต่อกันด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมจะใส่ถั่วงอกลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ตัว โหระพาครับอันนี้ก็มุมกล้องก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมพอดีผมถ่ายคนเดียวนะครับมันบางมุมก็อาจจะไม่ได้ก็เดี๋ยวจะพยายาม ปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไอเตียเข้ามารอแล้วครับท่านผู้ชม แต่ผมไม่ให้ทาน นี่ก็ยังเป็นหวัดอยู่นิดหน่อยนะครับ โอเคครับอันนี้มีเนื้อปลาด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาทานกันเลย อร่อยมากท่านผู้ชม ถั่วฝักยาวครับ แล้วก็ มะเขือ หรือว่าเขาเรียกไงนะ บักเขือหรือเปล่าท่านผู้ชมFC หรือว่า ท่านผู้ติดตามของ ช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้ก็ ยังไงฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวขอ แบ่งให้เตี้ยทานนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวฝักยาวเอาไป มันกินนะท่านผู้ชม อันนี้ขอ คำโตๆเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้น้ำแกงก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับท่านผู้ชม มันมาอีกแล้วครับ แตงกวาครับ เผ็ดนิดหน่อยเมื่อกี้ผมล้างนะครับ อันนี้ขอคำโตๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยหล่น อีกคำครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนดีกว่านะครับ พอดีเดี๋ยวแบตมันใกล้จะหมดแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเตยหอม Channel by อาหารใต้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่ ท่านผู้ชมอยากจะคอมเมนต์นะครับหรือว่าจะอยากจะบอกวิธีแก้หรือว่าวิธีทำให้คลิปมันดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับผมพร้อมที่จะรับ ฟังความคิดเห็นของท่านผู้ชมทุกคนนะครับท่านผู้ชม โอเคขอแตงกวาอีกคำดีกว่าครับ โอเคครับอย่าลืมครับ สบู่ ละมุนครับท่านผู้ชม มี3สี3กลิ่นนะครับแต่หอมมากเลยครับ มี น้ำนมข้าวครับ แตงโมครับ อันนี้สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น น้ำนมข้าวที่ผสมกับตัว มังคุดนะครับ เป็นเปลือกของมังคุด อันนี้ก็แก้ผดผื่นคัน ก็ทำให้ผิวนุ่ม ผิวเนียนด้วยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมกับโปรโมชั่น ของพี่ไผ่นะครับ อย่าลืมนะครับ3ก้อนมูลค่า 112 บาทนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชม ส่วนเรื่องค่าขนส่งก็เดี๋ยวยังไงก็ลองกดเข้าไปดูในตะกร้านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตะกร้าไว้ให้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนครับท่านผู้ชม อิ่มครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ย ผมจะเอาเมนูอะไรมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอกินต่อนะครับ โอเค สวัสดีครับ